ครับ สวัสดีตอนบ่ายนะครับบ่ายโมงแล้วตอนนี้นะครับเป็นวันที่หนึ่งเดือนสิบปีหกห้านะครับผมจะมาอัปเดตกราฟของ Bitcoin แล้วก็เหรียญคริปโตเคอเรนซีโดยเฉพาะเหรียญลูน่านะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับจากการที่วิเคราะห์ไว้ตอนเช้านะครับหรือคาดเดาหรือแนวแนวทางของกราฟนะครับเดี๋ยวมาติดตามผลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูด้วยกันนี่คือ trend trend line ที่ผมตีไว้ตั้งแต่ตอนเช้าตอนเช้ามันอยู่ประมาณสักหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยนะครับอยู่โซนนี้ก็เลยตี trend line ไว้ลักษณะแบบนี้ดังแล้ว time frame เอส สี่ ที่จะเกิดขึ้นผมคิดว่ามันจะเป็นกลืนกินขาลงก็คือแท่งเทียนที่จะอ่าเป็นลักษณะแบบนี้ก็ตามที่พูดไว้ในตอนเช้า เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ดูก็ไปหาดูในช่องก็แล้วกันนะครับเพราะว่าผมแบบไม่พูดซ้ำแล้วนะครับ เอ่อจะเป็นลักษณะแบบนี้ได้หรือไม่แต่มุมมองส่วนตัวของผมนะครับก็ยังมองว่ามีโอกาสที่จะ มีโอกาส แบบมีโอกาสที่จะดิ่งลงมาแถวๆหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยได้บนสมมติฐานว่ามันเสาร์อาทิตย์มันชอบทำแบบนี้แล้วก็อาจจะดึงขึ้นกลับนี่คือมุมมองส่วนตัวถึงแม้ว่าตอนนี้มันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยสิบสาม ดอลลาร์ time frame เอส สี่ มันลงต่ำแล้วแต่ อาร์ เอส ไอ ยังมีโอกาสที่จะลงได้อีกดังนั้นแล้วระหว่างทางผมต้องไปดูก่อนนะตอนนี้ที่มันริบรีริบรีอยู่นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับมันผมคิดว่าน่าจะหลุด หนึ่งหมื่นเก้าพัน ได้นะครับเพื่อนๆถ้าไม่หลุดดึงขึ้นไปสุดท้ายก็ต้องทุบนะครับเนี่ยเดี๋ยวมันก็น่าจะย่อลงมาด่านแรก หนึ่งหมื่นเก้าพัน หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นะครับแล้วก็น่าจะหลุดหลุดหลุดเอาเป็นว่าหลุด หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับประมาณนี้ผมคิดว่าจะต้องเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับแต่เราต้องมาดู time frame เล็กก่อนนะครับว่าเป็นยังไง time frame day นะครับออกข้างเยื้องๆออกข้างเพื่อสร้างฐานแนวนี้เลยนะครับในแนวโซนโซนนี้นะครับก็ระมัดระวังไว้นะครับอาจจะทุบลงมาอีกสักครั้งหนึ่งก็ได้นะครับแต่แถวหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยนะครับ ตอนนี้เราจะดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อดู time frame เอ็ม สามสิบ นะครับดู time frame เอ็ม สิบห้า ดู time frame เอส หนึ่ง นะครับก็ตอนนี้ต่ำมากๆแล้วมีโอกาสที่จะดีดกลับไปที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย แต่ตอนนี้ผมจะเอาเส้น trend line ที่ผมตีไว้นะครับเอาออกให้หมดเลยนะครับเพราะว่าจะเริ่มต้นกันใหม่นะครับวิเคราะห์กันใหม่เลยนะครับตอนนี้ก็ สิบสาม สิบห้าจุดหนึ่งสาม นแล้วนะครับ ขอจะตี trend line ของ time frame เอส หนึ่ง ก่อนแล้วกันนะครับ เอส หนึ่ง ก็ตามแท่งเทียนกันกับตัวแล้วนะครับแล้วก็กรอบกับเส้นอ่า Sto มันต่ำมากแล้ว อาร์ เอส ไอ ต่ำมากแล้วก็จะเป็นลักษณะของการเป็นแบบนี้แต่ไม่แน่ใจว่า หนึ่งหมื่น อ่าประมาณนี้ไปไกลแค่ไหน หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย หรือไม่กรอบประมาณสัก หนึ่งร้อย สองร้อย ดอลลาร์ต่อหนึ่ง บี ที ซี ก็เป็นไปได้ตลาดบวกลบเล็กๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดศูนย์ห้า อะไรก็ว่ากันไปนะครับนี่คือเป็นลักษณะ pattern แบบนี้จะเป็นแบบนี้ได้หรือไม่นะครับตรงนี้ตรงนี้ถ้า เอส สี่ ต่ำนะผมคิดว่าน่าจะบินขึ้นได้เลยนะครับแต่ เอส สี่ มีโอกาสย่อตัวได้ก็คือหลุดหลุดเรียบร้อยแล้วก็ให้เรา อ่าดูแล้วกันเผื่อว่ามันจะจะเล็บลงมาแต่แถวโซน area พื้นที่ area พื้นที่ตรงนี้ผมคิดว่าเป็น area ที่น่าจะรับได้นะครับดีกว่าไปซื้อตอนนี้แล้วมันย่อลงมาก็ขาดทุนแต่ถ้าลงย่อลงมาลึกๆเราเข้าเนี่ยถึงย่อลงไปอีกเราก็ยังกำไรกว่าคนที่เข้าณเวลานี้นี่คือความหมายนะแต่แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะเข้าตอนไหนอยากให้ได้ปลายไส้ก็ต้องตั้งห่างๆย้อยลงมาเองอะไรเจ้าลูก ประมาณนี้นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ อยากได้ปลายไส้นะครับ อ่า week ตอนนี้ก็คือแท่งเทียนใหม่แล้วนะครับ แท่งเทียนใหม่นะครับ ดู time frame นี้แล้วกันนะครับ เพื่อนๆ เอ็ม สามสิบ นะครับ ก็ตอนนี้ทุก time frame ต่ำแล้วนะครับ เอ็ม สามสิบ เอ็ม ห้า นะครับ ก็จะวนมาอีกสักรอบหนึ่งประมาณโซนนี้นะครับ ก็ยังไม่ได้ของน่าจะรีบๆนะครับผม แต่ยังไงก็ เอ็ม สิบห้า เอ็ม สามสิบ นะครับ ก็ตอนนี้ต่ำมากๆเลยนะครับ เอส หนึ่ง ก็ต่ำนะครับ เอส สี่ อาจจะลงได้อีกนิดหนึ่งนะครับผม ส่วน Day เช่นกัน เอาเป็นว่าถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าไม่ยึดไม่ถือยึดถือเส้นกราฟของ time frame เล็กๆ ผมคิดว่ามันเป็นคืนกินกับลงแล้วเดี๋ยวมันจะทุบอีกสักแท่งหนึ่งนะครับ แต่แท่งนี้คือเป็นแท่งที่ที่ เอส สี่ แล้ว ดังนั้นแล้วผมก็จะเอาตรงนี้ออกก่อน อ่า มอง เอส สี่ ก่อนนะ เราต้องมองก่อน เอส สี่ ตัวนี้ คุณจะมองว่ามันจะดึงขึ้นไป หรือจะลงอะไรง่ายกว่า ถ้าเกิดคุณมองตาม frame day ทั้งวันทั้งคืนอ่ะ มันก็ต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แท่งเทียนแบบนี้นะครับ อ่า มันแท่งเทียนแบบนี้ แล้วทีนี้มันจะเป็นแบบไหนก็เนี่ยโซนนี้นะครับ ก็เหมือนกับที่ผมจะตีเส้น trend line คุณดูณเวลานี้นะครับ ถ้าเกิดย่อลงมานะครับผม ด่านแรกก็ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย หกร้อย แต่ถ้าลึกสุดก็ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย มีโอกาสนะครับ นี่คือการเดาของผมนะครับ แต่เดาอย่างมีหลักการนะครับ ว่าเออเราเคยสังเกตกราฟมานะ ไม่ใช่เดามั่วๆนะครับ ประมาณนี้ อ่า ถามว่าถ้าขึ้นไปก็กรอบข้างบนนะครับ สองหมื่นสองร้อย นะครับ นี่คือกราฟของ Bitcoin นะครับ โอเค ผมไม่ได้อยู่ลึกมากนะครับ ส่วนตัวของ เอ่อ ลูน่านะครับ ลูน่าคลาสสิกครับ อยู่ที่ สองพันเก้าร้อย ที่บอกว่าตอนเช้านะครับ มันมีโอกาสย่อปรับฐาน ก็ระวังหลุดแล้วกันนะครับ trend line จะพยายามรักษาฐานตรงนี้ไว้นะครับ เพื่อหลอกล่อให้รู้สึกว่า อุ๊ย ไม่ทำ low ใหม่แล้ว ยก high ตลอดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตาม pattern ของกราฟ ตามหนังสือ ตามตำรานะ สุดท้ายฉีกตำราครับ ลงติ่งกว่านี้ แล้วก็เจ้ามันจะรู้เว้ยนะครับ ประมาณนี้ ขอลองดูแล้วกัน หรือจะเบรกขึ้นนะ รูปตรงรูปรูปอะไรผมไม่รู้นะครับผมนะ ไม่ได้ตรงเบ็ดนะครับผม ประมาณนี้ ปั๊บ สองหมื่นห้าร้อย สองหมื่นหกร้อย กรอบบนก็อยู่ประมาณตรงนี้เลยนะครับ สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับ กรอบล่างก็อยู่ประมาณโซนนี้แล้วกันนะครับ แต่แต่โซนกะระยะเอา สองหมื่นหกพันห้าร้อย แต่ถ้าเกิดได้สุดคลาสสิกลึกสุดก็ สองหมื่นสามพัน แล้วก็ด่านต่อไปก็จะเป็น สองหมื่น เอาละ สองหมื่น ย้ายหลุดก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้ สองหมื่นเก้าพัน ปันอยู่นะครับผมนะ ขอลุ้นกันต่อไปนะครับ ส่วนตัวของ เอส หนึ่ง เอ็ม สิบห้า จะเป็นลักษณะตามแบบนี้นะครับ ตาม frame รับของ เอ็ม สิบห้า ก็อยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าร้อย เนี่ยแหละครับนะ สองหมื่นเก้าพัน นะครับ ถ้าเกิดแท่งนี้มันแดงลงมานะครับ เป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับ ก็ไม่สามารถยืนเหนือเส้นนี้ได้นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวน่าจะหลุด ถ้าย้อยลงมาก็น่าจะหลุดตรงนี้นะครับ สองหมื่นเก้าพัน นะครับ หวังว่าจะหลุดนะครับ แล้วก็ลงมา สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นเจ็ดพัน ตอนนี้ตั้งรับแบบเลขกลมๆได้เลยนะครับ แล้วแต่ว่าคุณจะจับจ่ายซ้ายถอยราคาไหนก็แล้วแต่นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้มาอัปเดตกันสั้นๆนะครับผม ส่วนตัวของชิบะนะครับ ก็ทำท่าจะไปนะครับ ผมคิดว่ามันมันยังไงอยู่แล้วชิบะมันแปลกๆนะครับ ก็มีความรู้สึกนั้นนะครับ แต่ตาม frame ของ เอ็ม สิบห้า นะครับ มันจนเส้นอยู่แนวต้านตรงนี้เลยนะครับ แต่แถวโซน หนึ่งพันหนึ่งร้อยนะครับ ก็เอาเป็นว่ากรอบรับอยู่ประมาณสัก หนึ่งพัน กลมๆนะ อันนี้ผมคิดว่านะ แต่ไม่ใช่ว่าผมจะซื้อนะ อันนี้ผมพูดไปว่าเออถ้าเป็นผมจะเข้าอะไรแบบออกออเดอร์อะไรประมาณนี้ แต่ผมไม่ได้ซื้อขายนะครับ เพื่อนๆก็ผมมาทำโดยอย่าวิเคราะห์ในมุมมองส่วนตัวเท่านั้นนะครับชิบะผมคิดว่ามันมีโอกาสนะครับเพื่อนๆก็ระวังลองข้อลองดูแล้วกันนะครับสำหรับตัวของชิบะนะครับ ผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสบินได้เช่นกันนะครับโอเคครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมส่วนพี่ๆในไลน์กลุ่มที่ได้ยินคลิปนี้แล้วก็แจ้งได้เลยอยากดูคลิปตัวอยากดูกราฟตัวไหนนะครับเพราะผมไม่ได้เอาลงใน YouTube นะครับจะทำแบบสรุปอย่างรวดเร็วให้เลยนะครับในช่องนะครับผมเออในกลุ่มไลน์นะครับไปก่อนแล้วนะครับ